อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
การกลับมาจุติอีกครั้งของมาคัส แรชฟอร์ดกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กองหน้าดาวยิงวัย 25 ปีชาวอังกฤษของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่ามีฟอร์มอันร้อนแรง จนแฟนผีแดงหลายคนยังตกใจว่านี่คือแรชฟอร์ดคนเดิมของพวกเขาจริงๆหรือไม่ แต่ผลงานในตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีแบบสุดๆในทุกเกมที่แมนยูไนเต็ดลงเล่นจะต้องเห็นชื่อของแรชฟอร์ดมีชื่อเป็นผู้ทำประตูอยู่บ่อยครั้ง โดยระบบการทำทีมและแผนการเล่นของเอริกเทนฮาก ดูเหมือนว่าตอนนี้จะลงตัวกับแรชฟอร์ดแบบสุดๆ การแทงบอลทะลุช่อง ใช้ความเร็วในการกระชาก พร้อมกับความมั่นใจที่มาร์คัส แรชฟอร์ดในตอนนี้แทบจะการันตีประตูทุกครั้งที่มีโอกาสในการเข้าทำประตู เขากลายเป็นกองหน้าตัวความหวังดาวเด่นของทีมในฤดูกาลนี้ไปแล้ว มาร์คัส แรชฟอร์ดในฤดูกาลนี้มีผลงานรวมไปแล้วทั้งสิ้น 26 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์รวมทุกรายการในปัจจุบัน แบ่งเป็น 14 ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกกับอีก 3 แอสซิสต์ คาราบาวคัพ 5 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ และยูโรปาลีก 6 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ และ FA คัพ 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ เป็นสถิติที่ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วเป็นที่เรียบร้อย แถมยังมีการแข่งขันที่เหลืออีกเพียบที่รอให้ตัวเขาเพิ่มสถิติในฤดูกาลนี้ ด้วยความมั่นใจของเขาในฤดูกาลนี้ทำให้แรชฟอร์ดถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าพรีเมียร์ลีกที่มีผลงานดีแบบสุดๆเลยก็ว่าได้ ทั้งความเร็ว ความเฉียบขาดในการทำประตู ที่พาแมนยูไนเต็ดเอาชนะคู่แข่งมาได้หลายต่อหลายครั้ง ต่อไปเราต้องมาดูกันว่าในฤดูกาลนี้ พอจบฤดูกาลไปแล้วแรชฟอร์ดจะสามารถสร้างจำนวนประตูไปได้ทั้งหมดกี่ลูกกี่แอสซิสต์ แต่ไม่ว่าจะจบลงที่เท่าไหร่ ในฤดูกาลนี้คงเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ตัวเขามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมให้พูดถึงต่อไปในอีกอนาคต ผีวางราคาแม็กโทมิเน่ 50 ล้านปอนด์ ซึ่งกิจรายงานข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางราคาขายสกอตแม็กโทมิเน่เอาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์ กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์มีข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดยนิวคาสเซิลมีข่าวว่าสนใจมิดฟิลด์รายนี้อย่างมากและพร้อมดึงเข้าทีมหลังจบซีซั่น ล่าสุดเดลี่สตาร์รายงานแมนยูไนเต็ดวางราคาขายแม็กโทมิเน่เอาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์เพื่อวัดใจสโมสรที่อยากได้กองกลางวัย 26 แม็กโทมีสัญญากับปีศาจแดงไปจนถึงกลางปี 2025 แม้ช่วงที่ผ่านมาจะมีรายงานข่าวการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง แต่ 3 เกมหลังสุดลงตัวจริง แถมเกมเมื่อวันเสาร์ก็เพิ่งทำไปอีก1ประตู คาดว่าเอริกเทนฮากกับแม็กโทมิเน่จะนั่งหารือเรื่องอนาคตระยะยาวหลังจบฤดูกาลนี้ ช่วงหลังที่นักเตะลงสนามต่อเนื่องเป็นเพราะคาเซมิโร่ติดโทษแบนและอีริเซนเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ หากคาเซมิโร่กับเอริเซนกลับมาพร้อมใช้งาน คาดว่าแม็กโทมิเน่จะกลายเป็นนักสำรองตามเดิม ทำให้นักเตะอาจจะพิจารณาเรื่องของตัวเองอย่างจริงจัง ด้านนิวคาสเซิลคงติดตามสถานการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิด รายงานข่าวระบุว่าเอ็ดดี้ฮาวชื่นชอบแม็กโทมิเน่อย่างมาก มองว่าเป็นนักเตะในอุดมคติสำหรับการสร้างทีมของตัวเอง บิลรายงานเจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาของเลเวอร์คูเซ่นแสดงท่าทีอยากย้ายไปเล่นในเมืองแมนเชสเตอร์ทำให้แมนยูไนเต็ดมีโอกาสสูงมาก ฟูลแบ็กวัย 22 ตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ฟาบิโซ โรมาโนเผย นอกจากปีศาจแดงแล้วยังมีบาเยิร์นมิวนิกกับบาร์เซโลนาที่ให้ความสนใจแข้งรายนี้ กระนั้นบิลก็เผยว่าฟิมปงไม่ได้เป็นที่ต้องการของบาเยิร์นมิวนิกแต่อย่างใด แต่เสือใต้ ไม่ได้มีการหารือกับตัวแทนนักเตะอย่างที่มีรายงานข่าวออกมา โดยสื่อเยอรมันระบุว่าตอนนี้ดาวเตะเชื้อสายกาหน้าที่เกิดในเนเธอร์แลนด์ แสดงความต้องการกลับมายังเมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งเป็นเมืองที่ตัวเองหัดเล่นฟุตบอล และใช้ชีวิตช่วงเป็นดาวรุ่งกับแมนซิตี้ ก็นั้นโอกาสหนนี้คงเป็นฝั่งสีแดงเพราะก่อนหน้านี้มีรายงานว่าตัวแทนนักเตะได้หารือกับแมนยูไปแล้วบางส่วน โดยปีศาจแดงแสดงความสนใจนักเตะอย่างมาก